สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ThannThann อยู่ใน map Livetopia เช่นเคยทาง Livetopia เขาได้อัปเดตบ้านมาใหม่นะคะ งั้นเราไปดูกันค่ะว่าข้างในจะสวยงามขนาดไหนและจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ไปชมกันค่ะ แล้ววันนี้ ThannThann ก็มาพร้อมกับนางฟ้านั่นเอง ซึ่ง ตัวใหญ่เกินไปไหมแถม กล้ามคุณปึ๊กเกินไปหรือเปล่า โอเคไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ยเดี๋ยว ใครเอารถที่พี่ ThannThann มาไว้ตรงนี้เนี่ย มีใครรู้เปล่าว่าแบบ มีใครบอกเปล่าว่าแบบอันนี้มันไม่ใช่ที่จอดรถ อ่ะโอเค โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้าน เข้ามาก็จะเจอแบบนี้นะคะ ก็สวยมากเลย แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ นั่งได้ถึง6อันนี้6คนใช่ไหม8คนนะคะ แล้วก็ห้องครัวขนาดย่อมๆนะ มีเมนูอะไรใหม่หรือเปล่า ถ้าท่านอยากกินเกี๊ยวซ่าท่านขอทำเกี๊ยวซ่าก่อนนะ ทุกคนดู ThannThann ลอยได้ ThannThann ลอยได้ว้าว ThannThann ลอยได้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บวางโอเค อ่ะอันนี้ก็ลืมเอาดอกไม้มาอีกแล้ว โหท่านตัวเล็กมากเลยนะเนี่ย โอเค อันนี้ก็เป็น sandbox แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะอ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือจะไปเป็น ห้องนอนนะคะอ่ะก็มีลำโพงเนาะโอเค ตู้หนังสือห้องน้ำนะคะ โอเค ก็ตึ๊บ มาตรงนี้นะคะ เป็นห้องน้ำเนาะมีอ่างด้วย เอ้ยถ้าในนี้มี bath bomb ก็คงดีเนาะซื้อ bath bomb แบบไอ้ร้านสะดวกซื้อแล้วซื้อ bath bomb มาแช่อย่างนี้นะ ถ้าจะอุ๊ยเดี๋ยวมีบันไดอยู่ตรงนู้นอะจะขึ้นไปชั้น2หรือเปล่า ฉันขอออกไปดูก่อนนะคะ วิ่ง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  วิ่งไปให้ไกล วิ่ง โอเคมาแล้วนั่นคือ ThannThann ต้องลงทุนนี่คืออะไร ThannThann ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ อ้าวแล้วอันนี้มาทำไมอ่ะมีบันไดมาทำไม เป็นอะไร กำลังงง อ่ะปีนปีนปีน หรือว่ามันเป็นบันไดมาแค่เป็นแบบ พิธีเท่านั้นหรอ แล้วว่าเราอย่าหาทำดีกว่าค่ะเราว่าเราขึ้นลิฟต์ดีกว่าเนาะโอเคไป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  โอเคไป อันนี้ทางนั้นก็จะไม่วางคอลเลกชันนะเพราะทางนั้นคือจะเป็นคอลเลกชันตัวเล็กอีกแล้วนะคะ โอ้ย UFO นะคะทุกคนบ้านลาย UFO แล้วก็ที่นอนนะคะทีวีเนาะเหมือนโรงแรมเหมือนกันเนาะ <laughs> เหมือนห้องพักเหมือนกันเนาะ ก็มีรูปปลาโลมานะคะโอเคเราจะปีนบันไดนะอุ้ย ขนาดตัวเล็กเกินขนาดกระดิ่งโอเค โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีฮัลโหลฮัลโหลโอเคไปแล้วตกลงไป ตายไหมน่ะ ดูเย่ไหมนั่นน่ะ น่าจะตุยนะคะ แต่ทำไมเขาไม่ปีนเขาไม่บินเขาตกลงไปแล้ว ห้องน้ำนั่นเองอ่ะ อุ๊ย ฟิว หายไปแล้วอุ้ยพี่เขาลอยได้เขาลอยได้เขาลอยได้อ่ะ <laughs> อ่ะโอเคมาอันนี้นะคะก็เป็นห้องนอนนั่นเองมีตู้เซฟด้วยนะ คือ ThannThann ยังตัวเตี้ยกว่าโต๊ะอีกอะทุกคน ทันคิดว่าเธอจะเตี้ยเกินไปแล้วแค่นี้ทันยังเตี้ยเลยดูสิ โอ้ เราพยายามจะไม่ดูมากนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่กางเกงหรืออะไรเลย <laughs> อ่ะอันนี้ก็เป็นห้องนอนเหมือนกันเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ตู้กันค่ะเอ้ยทำไมมีดาวอะ เฮ้ยทุกคนความลับทุกคนโอเคค่ะแสดงว่าเราจะต้องทำเป็นดาวใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่ค่ะโอเคเราจะลองทำนะคะอ่ะถ้าอย่างนี้นะถ้าจะต้องทำเป็นรูปดาวแน่ๆเลยตามภาพนั้น เหมือนคนนางฟ้าเขาอยากจะทำให้เรามากเลยอ่ะ พี่นางฟ้าทำไหมคะ พี่นางฟ้าทำไหมเอ่ยถ้าพี่นางฟ้าจะทำให้เนี่ยพี่นางฟ้าพยักหน้าเลยค่ะเงียบไม่มีสิ่งตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก ฮัลโหล อยู่ไหมคะ เขาคงยังไม่ว่างนะงั้นท่านทำต่อไปก่อน <laughs> เฮ้ยอุ๊ อ๋อเขาไม่ตอบรับเราแต่เขาทำให้เราแล้ว งั้นเราก็เล่นรอเราเล่นอ่ะเราก็จะมาให้ดูวิธีการทำนะคะ อึ๊บ โอ้ พอเราขยับอันนี้นะคะมันก็จะขยับตรงนี้ตามด้วยค่ะทุกคนดู นี่ เอ๊ะแล้วอันนี้คืออะไรทำไมมีคุกกี้คุกกี้ คุกกี้ แล้วก็มีคุกกี้อยู่ทั้งหมด3อันเนาะ มันคืออะไรอะ อะไรเอ่ย ถ้าทานไม่รู้อ่ะถ้างั้นThannThann จะเอาพี่เพนกวินมาด้วยเผื่อพี่เพนกวินจะชอบ โอ้มีใครเห็นบ้างพี่เพนกวินติด พี่เพนกวินติด พี่เพนกวินติดอีกแล้วกระโดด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 ได้ไหม พี่เพนกวินพี่เพนกวินเฮ้ยทุกคนดูตัวเราเท่าพี่เพนกวินเลยทุกคนอ๋อ พี่เพนกวินลอยได้เฮ้ยตกใจ เย้ค่ะคุณนะคะไปกัน เก็บกล่องของขวัญ โอเคได้เป็น คนนี้นะคะ อ่ะ อุ้ย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากThannThannด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะ พี่นางฟ้าคะ ถ้าเกิดว่า sub ครบ 2,300 เนี่ยธนันจะซื้อกางเกงให้พี่นางฟ้าเขาใส่นะคะ แล้วก็เสื้อด้วยเอา เฮ้พี่นางฟ้าตุยเย่ ไปกัน let's go บ๊ายบาย